สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟังเรื่อง เคยเดินผ่านรั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนดึกๆไหมครับ เสียงรถที่เคยจอแจค่อยๆเงียบ เหลือแต่ลมพัดใบไม้สั่น มีคนเล่าว่าที่นี่ไม่ได้เงียบเพราะความสงบ แต่เพราะบางสิ่งกำลังเฝ้ามองอยู่ คืนนี้คุณกล้าลองเดินเดี่ยวรอบรั้วมหาลัยไหม ลอประวัติสั้นๆของรามคำแหง มหาลัยเปิดมานาน รั้วกว้างยาว ถนนหน้ามอคึกคักกลางวัน แต่เงียบสนิทกลางคืน ข่าวลือแรกๆจากนักศึกษารุ่นพี่ มีคนเห็นเงาดำวิ่งตามรั้ว เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆตอนตี 2พูดถึงกลุ่มนักศึกษาชอบท้าทาย ใครกล้าเดินรอบรั้วครบวงตอนเที่ยงคืน จะไม่ตกวิชา แต่มีรุ่นพี่คนหนึ่ง เดินไม่ถึงครึ่งทาง ก็วิ่งกลับหน้าเสีย บอกว่าเหมือนมีใครเดินซ้อนหลังตลอด แนะนำลุงชาติยามเฝ้าประตู 24 ชั่วโมง ลุงเล่าว่าหลายครั้งเห็นเงาผู้หญิงชุดนักศึกษาเก่า เดินเลียบรั้วหายไปตรงโค้งต้นจามจุรี บางคืน CCTV จับภาพเหมือนคนยืนพิงรั้ว แต่พอย้อนดูไม่มีใครในบริเวณนั้น ลุงชาติย้ำว่า เวลาล็อกรั้วเสร็จ อย่าหันกลับไปมอง ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อ ให้เดินต่อ ห้ามหยุด เพื่อนชื่อกอล์ฟชอบซ้อมวิ่งตอนค่ำวันหนึ่งกอล์ฟออกวิ่งรอบรั้ว ฝนโปรยๆ วิ่งผ่านจุดที่มีเสาไฟขาด เขารู้สึกเหมือนมีใครวิ่งประกบด้านหลัง ทั้งที่พอเหลียวไป กลับไม่มีใคร เสียงฝีเท้าแผ่วๆตามหลัง จนเขาเร่งสปีด สุดท้ายสะดุดล้มตรงหน้าตึกเรียนรวม ตอนเงยหน้าขึ้น เห็นรองเท้าหนังสีดำคู่หนึ่ง หยุดนิ่งอยู่ห่างแค่เอื้อม แต่พอเงยสูงขึ้น ไม่มีตัวคนเล่าว่าหลายสิบปีก่อน มีนักศึกษาหญิงฆ่าตัวตายเพราะความรักใต้ต้นจามจุรีหลังสนามกีฬา ตั้งแต่นั้นทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีคนเห็นร่างผู้หญิงยืนเหม่อ มือจับกิ่งไม้ มีคนบอกว่าได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมา ก่อนจะหนาวสั่นเหมือนมีลมหายใจรดต้นคอ เล่าเหตุการณ์ที่มีนักศึกษาถ่าย TikTok ลองรอบรั้วตอนตี 1ในคลิปช่วงหนึ่งมีเงาขาวๆโผล่หลังเสาไฟแล้วหายไป เจ้าของคลิปป่วยเป็นไข้3 วันหลังจากนั้น และฝันซ้ำว่ามีคนมาเคาะกระจกห้อง บางเรื่องอาจเป็นแค่ภาพหลอน แต่หลายคนที่เจอต่างพูดเหมือนกันว่า รอบรั้วมหาลัยรามคำแหง กลางคืนไม่เหมือนตอนกลางวัน ถ้าจำเป็นต้องเดินรอบรั้วยามค่ำคืน อย่าลืมหยิบไฟฉาย อย่าใส่หูฟังปิดเสียงรอบข้าง และจำไว้ ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อ ให้เดินไปข้างหน้าเท่านั้น ทุกมหาลัยมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเอง แต่รามคำแหงมีบางสิ่งที่ยังคงเฝ้าดูอยู่ข้างรั้ว คืนนี้ก่อนกลับบ้าน ลองเหลือบมองรั้วสักนิด แล้วถามตัวเองว่าสิ่งที่เห็นคือเงาของคุณหรือของใครอีกคน ใครเคยเดินรอบรั้วตอนตี 2บ้างครับ ยกมือขึ้น ถ้าเป็นคุณจะกล้าเงยหน้ามองเงานั้นไหม ลองนึกภาพว่าคุณยืนอยู่ตรงจุดนั้นคนเดียว หัวใจของคุณจะเต้นแรงแค่ไหน